ต้นยางหมู่นี้คือเป็นต้นยางที่ ทำการราดเชื้อเห็ดมาแล้วเด้อครับ ราดเชื้อเห็ดมาแล้วทุกต้นครับต้นยางต้นนี้ ราดเชื้อเห็ดมาแล้ว ซื้อมาต้นละ15 บาทครับ ผมก็จะเอามาปลูกครับนี่ ปลูกแทนต้นที่มันตาย นี่ต้นนี้มันตายแล้ว ผ่านไป1 ปีครับนี่ ข้างหลังหม่องนี้ก็คือ เป็นต้นยางนะครับ ที่ใส่เชื้อเห็ดทุกต้น แล้วก็ ปลูกมาแล้ว1 ปี ก็ได้ซ้ำนี้แหละครับ1 ปีมีตายเนี่ย รอดเนี่ย ปีนี้ผมก็สิมา ปลูกซ่อมนะครับ ซ่อมต้นที่มันตาย เพราะว่า มันก็รอดบ่หมดครับเพราะว่าเราปลูกบ่ได้รดน้ำบ่มีระบบน้ำครับ ปลูกแบบธรรมชาติ เป็นเห็ดละโงก เห็ดเพาะนะครับเห็ดป่าทั้งหลายเนี่ยครับ อยู่ในนี้หมดแล้ว รดเทื่อเดียวครับ รดเชื้อเห็ดเทื่อเดียวนะครับแล้วเชื้อเห็ดสิเข้าไปอยู่ในราก สิเข้าไปอยู่ในหากไม้ หลังจากนั้นก็ สิ เลี้ยงดูต้นไม้ของเฮาให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหากไปฮอดไสเชื้อเห็ดก็ไปฮอดหันครับ ถ้าต้นไม้บ่ตายเชื้อเห็ดก็ยังอยู่ครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับในระยะยาว ต่อไปนี้บางนี้ก็สิกลายเป็นป่าเห็ดครับนี่ข้างหลังนี่เป็นป่าเห็ด เดี๋ยวก็สิมาปลูกแทนครับต้นที่มันตาย วิธีการปลูกนะครับ ก็ขุดหลุมครับ ขุดหลุมแล้วบ่ต้องใส่หยังครับบ่ต้องรองพื้น ขี้งัวบ่ต้องใส่ ปุ๋ยเคมีก็บ่ต้องใส่เพราะว่า ใส่ไปแล้ว มันสิตายครับ ต้นเขายังน้อยอยู่ สำคัญก็คือปุ๋ยเคมีนี่ห้ามใส่เด็ดขาดครับเพราะว่าปุ๋ยเคมี มันบ่ถือกันกับเชื้อเห็ดครับ มันสิเฮ็ดให้เชื้อเห็ดเฮาตาย ใส่ได้แค่ปุ๋ยคอกแต่ว่าตอนเริ่มปลูกจะฟ้าวใส่ ให้ปลูกไปก่อนจักเดือนหนึ่งให้ติดก่อนแล้วค่อยใส่ครับ วิธีปลูกต้นนี้มันตายแล้วครับนี่ เฮาก็นี่เห็นบ่ ตายแล้วนี่เอาออกเลย ขุดครับ ขุดก็บ่ต้องลึกครับ ขุด พอให้มันพ้นถุงครับพอดีถุงประมาณนี้ครับ บัดนี้ แกะถุงออกมาครับบัดนี้ ค่อยๆ อันนี้ก็ระมัดระวังครับอย่าให้ดินมันแตก นี่ ถมครับบัดนี้เอาดินถม คันดินมันซุ่มอยู่ก็บ่ต้องไปหดเด้อครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนฝนตกดุ เราก็บ่ต้องไปหด ครับ กด เหยียบเนี่ยจักหน่อยให้มันแน่นๆครับ ครับ เฮ็ดเป็นหลุมไว้ครับ เฮ็ดเป็นหลุมไว้แบบนี้ พอฝนตกลงมา น้ำมันก็จะ ขังอยู่ในหลุมครับ เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาซุ่มโดน เหยียบให้แน่นๆครับ ครับ แล้วล่ะครับหนึ่งต้น อ่ะ ต้นต่อไปบัด ถุงอันนี้ก็ปลูกแล้วก็เก็บไปนำเด้อครับ เก็บไปถิ่มนำ อย่าเอามาถิ่มไว้ มันเป็นขยะ บ่ย่อยสลาย ใกล้ๆกันนี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็ตาย ขุดถิ่ม เห็นบ่ มันสิมีฮากขาวๆนี่ครับนี่ สีขาวๆนี่ก็คือเชื้อเห็ดไมโครไรซาครับนี่ สีขาวๆแบบนี้ แสดงว่าผ่านการ ให้ลดเชื้อเห็ดมาแล้ว ปลูกไป ต่อไปสิได้มีเห็ดครับอยู่นี่ อีก 3 ปีครับ ได้กินเห็ดครับ คันบ่ตายก่อนเด้อครับ คันต้นไม้มันบ่ตายก่อนเด้อ 3 ปี นับไปเลย เห็ดละโงก เห็ดเผาะครับ ถ้าแบบนี้คือรอดครับนี่ หายห่วง โอ้ ต้นนี้ เอาออกให้เด้อนี่ครับ คันปลูกไปแล้วมีพวกเคี้ยไม้มันมาพันนี่ก็ต้องปล่อยเขาเด้อครับ เอาออก อย่าให้เคี้ยไม้มันมาพันครับ เพราะซั่นต้นมันสิบ่ใหญ่ เอาออกเลยครับ สับถิ่มเลย ต้นเคี้ยนี่ เนี่ย เอาออก อย่าจ่งไว้ สับถิ่ม สับถิ่มนี่ วัชพืช เอานี่ ต้นนี้ก็ตายแล้วนี่ ต้นไม้ที่มันลงเชื้อเห็ดได้นี่ นอกจากต้นยางนาก็มีต้นตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียน ต้นเต็ง ต้นลัง ต้นพะยอม ต้นไม้พวกนี้นี่สามารถใส่เชื้อเห็ดได้ ครับ ดินกำลังซุ่มเลย ฝนตกใหม่ๆ นี่ครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่มีอายุ 1 ปีครับนี่ ผ่านมาแล้วปีหนึ่ง รอดล้มรอดตายมา 5-6 เดือนครับ ต้นนี้ท่วมหัวครับ เดี๋ยวก็ใหญ่ครับต้นนี้ หม่องนี้ก็สิกลายเป็นฮ่มครับนี่ ความห่างในการปลูกนี่ผมปลูกประมาณ 3 คูณ 3 ครับ 3 คูณ 3 เมตรนะครับ เพราะว่าต้นยางนี่เป็นต้นที่ทรงพุ่มใหญ่ เฮาก็ต้องปลูกห่างๆ กันเนี่ย ถ้าไปปลูกชิดกันหลายมันก็เบียดกันนะครับ ก็ขอตัวไปปลูกต่อก่อนนะครับ ยังเหลืออีกอยู่ ขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่ง